ลุงป้อมซ่อมไปเรื่อย ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ดิสเบรกหน้า ของรถ กระบะ นะครับ จะถอด ทำความสะอาดผ้าเบรก เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคย ถอดเลย ใช้กุญแจเบอร์ 14 14 แจแหวนก็ได้ ปากตายก็ได้ แต่ ดีที่สุดก็กุญแจแหวน ถึงกุญแจบล็อกก็ได้ ขัน ตรง ก้านเบรกหรือเรียกว่าคาลิปเปอร์ บางคนก็เรียกคาลิปเปอร์นะ ขันออกมา ถอดมามี ก้านขาเบรกเนี่ย2ตัว หรือ เบอร์ 14นะ ถอดแล้ว โอ้หนักเหมือนกัน ปึ๊บ อันนี้ผ้าเบรกซ้าย ด้านในด้านนอก อันนี้ ขายึด ขาผ้าเบรก บนล่าง อันนี้สปริง ใส่มาทำไมเพื่อนๆทราบไหมครับ ตัวนี้มีความสำคัญนะ แต่ทำไมใส่มาตัวเดียว ตัวบนไม่ใส่ ใส่มาแต่ตัวล่าง ทีนี้ทำหน้าที่ทางผ้าเบรก ออกเพื่อไม่ให้ผ้าเบรกเนี่ย เกาะติดอยู่กับจานเบรกตลอดเวลา แต่ว่าควรจะใส่มาทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างบนจะมีรูที่ผ้าเบรก รูสองข้าง ใส่ข้างบนข้างล่างต้องใส่ทั้งสองตัว เพื่อให้มันช่วยทาง เวลาเราเบรกปั๊บผ้าเบรกมันจะติด แนบอยู่กับจานเบรกพอเราปล่อยเบรกตัวนี้จะช่วยผลักออก แต่อันนี้ก็ยังดูเหมือนกับไม่มีผลนะแต่ว่าจริงๆมีผลเพราะว่า เวลาวิ่งไปขยับ มันจะช่วยดันผ้าเบรกให้ออกห่างจากจานเบรกได้ ต้องมี2ตัวนะครับ ไม่มีตัวเดียวใส่มาตัวเดียว มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าไม่ใส่เลยจะเกิดอะไรนี่ปะ ถอดผ้าเบรกมา นี่ครับ เห็นไหมครับ ผ้าเบรกสึกไม่เท่ากัน อันนี้ขีดอยู่อันนี้ขีดหายอันนี้ขีดยังอยู่2ขีด ก็อาจจะมาจากสาเหตุที่ ใส่สปริง ไว้ ด้านเดียวด้านล่างด้านบนไม่ใส่หรือใส่ด้านบนไม่ใส่ด้านล่าง มันก็จะมีผลทำให้ ผ้าเบรกไปสี มันมีผลอันนี้ ตัว ประคอง เบรกตรงนี้นะครับข้างบนข้างล่าง สมมุติว่าเราทดลองใหม่ใส่เข้าไป นะครับ จะมีร่องอยู่ เราใส่สปริงตัวนี้เข้าไป ใส่สปริงตัวนี้เข้าไปตัวช่วยถ่างผ้าเบรกให้ออกจากจานเบรก ใส่เข้าไปในรูนี้ ใส่ให้สุด นะครับมันจะไม่เข้าไปติดกับจานเบรกมันจะพยายามออกมาอยู่แล้วเห็นไหมครับถ้าเราปล่อย ถ้าเราไม่อยู่ ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะปกติถ้ามีตัวนี้มันจะช่วยดันออกเห็นไหมครับ ครับมันดันออกนะเห็นไหม ช่วยดันออกช่วยได้มากเลยทำให้ผ้าเบรกเนี่ย สึก น้อยลงคือไม่สึกเร็วกว่าปกที่ควรจะเป็นเห็นไหมครับมันต้องใส่ทั้งบนข้างล่างนะครับ เห็นไหมนี่ใส่ทั้งบนข้างล่างไม่ใส่มันจะดันออกเวลาเบรกปั๊บ ก็จะดันออก พอเราปล่อยเบรกก็จะดันออก นี้ช่วยตัวนี้ช่วยได้มาก นี่ควรจะใส่2ตัว แต่ทำไมใส่ตัวเดียว อันนี้เราก็เอากระดาษทราย ลูบ ให้มัน หน้าสัมผัสเดิมที่มันไม่กินเรียบไม่เรียบกับจานเบรกออกไปบ้าง ส่วนตัวนี้ก็เป็นก้านเบรกหรือคาลิปเปอร์นะครับตัวนี้ ในนี้มันจะมีจาบีอยู่ เนี่ย ขอหลวมก็แก๊ก เราต้อง ถ้าเราถอดแล้วเราก็ต้องถอดมา ใส่จระบีนะครับใส่จระบีเพิ่มใหม่ๆตัวนี้มันจะมีจระบีอยู่ จระบี ทำให้ตัวนี้ไม่หลวมโคเคก มันช่วยให้เขาเรียกอะไร เวลาสมมุติเราใส่จระบีไป เยอะๆเนี่ยเราพอ เบรกมันทำงานนะครับมันบีบตัวเข้าไป จระบีจะช่วยดันเบรกให้ห่างจากผ้าเบรกด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากถอดมา2ตัว ข้างบนข้างล่าง ในตัวนี้แห้ง เราก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดตัวนี้ อาจจะไปล้างก็ได้ล้างให้สะอาดแล้วก็ เอาจระบีใหม่ใส่เข้าไป ใส่แทน นะครับ ตัวล่างเนี่ย ไม่มีเสียงดังก็แก๊ก เนื่องจากว่าเขามี ลูกยาง จะมีลูกยางดำๆอันนี้ก็ถอดออกมา ถอดออกมาครับ ทำความสะอาด เช็ดก็ได้ ครับ นี่ตัวล่างมีลูกยางแต่ตัวบนไม่มีลูกยาง ก็ แปลกดีเหมือนกันนะเขาคงมีเหตุผลนะครับ ตัวบน ใส่จระบีเสร็จก็ เอาใส่เข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ ประกอบ เหมือนอย่างเก่านะครับ ใส่เบรกใส่อะไรไปให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบ ใส่ล้อกลับเข้าที่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไม่ยุ่งยาก